มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มดดำขอต่อสายถามตุ้ยธีรภัทร อินเลิฟกับพิ้งกี้ ทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะ หลังจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ปริศนาว่านางเอกตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย ทู เค เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วนะ เล่นหนังด้วยกัน แล้วก็เกิดปิ๊งจนหลายคนต่างพากันโยงมาที่นางเอกพิ้งกี้สาวิกา และพระเอกตุ้ยธีรภัทรที่หลายคนพากันคอมเมนต์กันรัวๆ เชียร์กันสนั่นโซเชียลบอกว่าทั้งคู่โสดก็ต้องยินดีสอบผ่าน ขณะที่ข่าวบันเทิงช่องแปดทางพิธีกรรายการออกมาเล่าถึงความรักของตุ้ยแล้วก็พิ้งกี้บอกว่าเคยเล่นศรีอยุธยาด้วยกัน แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ใช่เพราะพี่ตุ้ยยังคงมีภรรยาอยู่ แต่มีเรื่องของ The Maid ที่มาเล่นด้วยกันอีกครั้งเป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้เพราะว่าเล่นหนังด้วยกัน จนมีการสานความสัมพันธ์กันขึ้นมา ช่วงพิ้งกี้มีปัญหาพี่ตุ้ยก็อยู่เคียงข้าง ตอนมรสุม ช่วยเรื่องเงินประกัน พิ้งกี้เป็นคู่ที่มีแต่คนเชียร์ ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่เดอะเมดแล้ว ที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกัน แล้วทั้งคู่ก็โสด พี่ตุ้ยเขาเห็นพิ้งกี้ตอนมีปัญหา ไม่มีครอบครัวเรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่น ไม่แปลกใจที่จะให้พิ้งกี้มาอยู่ด้วย ซัพพอร์ตกัน ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้ว รอเขามาพูดเองว่าความจริงจะเป็นจริงแค่ไหน ทางด้านของดีเจเชาเชาก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่ตอนหนึ่งว่า ตอนซีรีส์ The Maid พี่ตุ้ยโสดแล้วนะ เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับน้องพิ้งกี้ พิ้งกี้มีคดีความ พี่ตุ้ยก็คอยช่วยเหลือตลอด เขาก็เลยรู้สึกเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาบอกใบ้เพลงว่าใจบอกว่าใช่เธอ ทุกคนก็ร่วมยินดีรู้สึกเป็นความรักจากหัวใจล้วนๆ พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ทางด้านมดดำคชาภาถึงกับตกใจบอกว่าพี่ตุ้ย เดี๋ยวคืนนี้ฉันโทรไปหาเธอ เล่าให้ฟังหน่อย ฉันอยากรู้ ไม่ได้คุยกับพี่ตุ้ยมานานแล้ว ปกติฉันจะโทรหาพี่ตุ้ยนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ